ยางพาราเป็นพื้นที่ของภาคใต้อยู่แล้วนะคะ วันนี้น้องผอปานี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการฟื้นฟูเลยนะคะ
ค่ะ
ฟื้นฟูยางพาราหลังจากปลูกนะคะ หลังจากปลูกบางพื้นที่มันก็จะเป็นดินเป็นกรดมาจากรอบที่เราตัดกรีดยางโค่นยางทิ้งนะคะ ให้ใช้ตัวตัวหยวน
เห็นค่ะเห็นเห็นไหมเห็นค่ะ
นะคะแมกนีเซียมแคลเซียมเพื่อปรับโครงสร้างของธาตุนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวยูโรเพิ่มจุลินทรีย์หน้าดินให้นะคะ กับยางเล็กนะคะ และก็ตัวยูโรนี่เพิ่มจุลินทรีย์หน้าดินนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็มาเป็นตัว ตัวคูน่านะคะ ตัวคูน่าตัวนี้เป็น เร่งรากต้นใบนะคะ ตัวคูน่าตัวนี้คือไนโตรเจนจะมียี่สิบสองโปเตสจะมีสามนะคะ พืชทุกตัวถ้าขาดโปเตสไปเลยก็ไม่ได้
ช่วงตั้งแต่ปลูกเลยใช่ไหมครับ
เริ่มตั้งแต่ปลูกสลับกันใช้ สลับกันใช้นะคะ ตัวนี้ให้ใช้น้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัว
ไม่ได้ใส่ทีเดียว
ไม่ได้
ไม่ได้ใส่ทีเดียวค่ะ ตัวนี้ใช้ใช้น้อยสลับกันใช้ เพราะว่ายางต้นเล็กจะต้องใส่ปุ๋ยทุกทุกเดือน แต่เดือนละหนึ่งสองกรัมสามกรัมนะคะ มันต้องสลับจนกว่าจะยางโตนะคะ ตัวนี้โอ้ยขอโทษเพิ่มตัวนี้หน่อยหนึ่งตัวนี้เป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ที่มีเคมีอยู่ในหนึ่งเม็ดนะคะ และก็เพิ่มจุลินทรีย์อยู่ในรอบเนี่ยดำๆเนี่ยจะเป็นจุลินทรีย์สิบเจ็ดชนิดอยู่ข้างในนะคะ การการการผลิตก็คือมีเม็ดยูเรียอยู่ข้างใน แล้วก็พอกด้วยธาตุสิบเจ็ดชนิดอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะธาตุตัวนี้จะเป็นธาตุรองธาตุเสริมจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ได้ปลดปล่อยไปใช้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นตัวยูเรียเขาก็จะทำงานต่อเนื่องนะคะ นี่คือตัวคูน่านะคะ ส่วนตัวเคมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวสิบสองสามศูนย์ตัวฟรังตัวนี้ก็ไปบำรุงรากใบเหมือนกันนะคะ
สลับกับตัวนู้นใช่ไหมครับ
สลับกันค่ะ เพราะว่าจะดึงยอดกับดึงต้นนะคะ ถ้าตัวคูน่าจะออกยอด แต่ถ้าตัวสิบสองสามศูนย์จะดึงต้นนะคะ คือใช้สลับกันนะคะ นี่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นมีตัวแร่ซิก้าเคลือบพอกเพื่อการปลดปล่อยด้วยช้า และทำให้หน้ายางหรือว่าพื้นที่จะไม่เป็นโรคเข้ามาอีกนะคะ เราใช้ต่อเนื่องนะคะ ทีนี้ก็จะมีอีกตัวก็คือนี่ตัว ตัวพระเอกของเราอีกตัวก็คือตัวปอนนะคะ ถามว่าตัวนายทำไมตัวยางเราต้องใช้ตัวปอน เพราะตัวปอนนี้นะบำรุงรากต้นใบไปสร้างห้องครัว แล้วก็ถ้าเรามีต้นยางที่มันสมบูรณ์ ยางถ้าเราใส่ตัวปอนเขาจะขยายต้น เขาจะขยายใบจะขยายต้น ทีนี้ถ้าเมื่อขยายใบขยายต้นเมื่อเราสร้างห้องครัว อีกสี่ปีห้าปีที่เราจะเปิดตัดกรีดแสดงว่าห้องครัวเราสมบูรณ์ ถ้าห้องครัวเราสมบูรณ์เปอร์เซ็นต์น้ำยางมาดี ยางมาดี น้ำยางไหลดี เปอร์เซ็นต์สมบูรณ์ ตัวนี้ต้องสลับใช้ ระยะห้าปีนะคะ ที่น้องพูดมาไม่ว่าจะเป็นมาร์คหยวน ยูโร ฟรัง ปอน สิบสองสามศูนย์ สลับการใช้นะคะ ห้ามใช้ตัวใดตัวหนึ่งในระยะห้าปีนั้น ต้องเวียนกันใช้
ตัวนี้แทนสูตรสิบห้าสิบห้าด้วย
ตัวนี้แทนสูตรเสมอของท้องตลาดได้ทุกตัวค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่นี่นะคะทดแทน
ค่ะ
ครับ
ทดแทนตัวสูตรเสมอของท้องตลาดได้ทุกตัว
นี่ตัวแทน ทดแทนได้ ค่ะค่ะ
อ่า ตอนนี้ตอนนี้
แล้วถ้าเราใช้ไปนานๆหน้ายางจะไม่มีปัญหาเรื่องสายเลือด
อ่าอ่าตัวนี้ตัวนี้เราคุยถึงยางเล็กก่อนนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้เราคุยถึง
ครับ
ถามว่ายางเล็กมีใครสงสัยอะไรไหมคะ การดูแลยางเล็กจะไม่ค่อยมีปัญหา อ่าทีนี้
จน
กี่เดือนใส่ครั้ง
ปกติของยางเล็กหนึ่งเดือนใส่หนึ่งครั้งใส่สองถึงสามร้อยสองถึงสองถึงสองร้อยกรัมถึงสามร้อยกรัมคือสองขีดถึงสามขีด
ประมาณ
ต่อเดือน
ยางเล็ก
กำมือกำมือกำมือยางเล็ก
เล็กยังเล็กค่ะ
นะคะเพราะยางเล็กใส่ไปมากเท่าไหร่มันทำให้มีความร้อน เราต้องใส่ให้พอเหมาะพอควรพอสมกับพืช ใส่น้อยแต่บ่อยครั้งให้ใส่ให้ใส่เหมาะกับพืชที่เราปลูกถูกไหมคะ
จ้า
อ่าทีนี้ก็เรามามาอยู่ที่ยางตัดกรีดอ่ะ ทีนี้น้องมามาคุยถึงยางตัดกรีดเลยนะ
นี่ก็ที่ยางเล็ก
ยางตัดกรีดก็คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้ตัว ฟื้นฟูก่อนนะคะถ้าท่านไหนที่ไปเจอยางที่เขาตัดกรีดที่ใช้เคมีมาแล้วนะคะน้องแนะนำให้ใช้ตัวยูโร อ่าตัวยูโรเพราะตัวยูโรนี้จะไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดินให้นะคะและไปเปิดหน้ารากฝอยของตัว ในหน้าหน้าต้นยางอะค่ะจะเป็นรากฝอยออกมาเยอะแล้วก็ตัวยูโรเนี้ยพอเพิ่มจุลินทรีย์เสร็จเขามีการดูดซับจากปุ๋ยนะเป็นนวัตกรรมที่บริษัททำมาคือดูดซับจากปุ๋ยปุ๋ยเคมีที่ตกค้างไปก่อนหน้านี้ขึ้นมาใช้ใหม่ทดแทนขึ้นมาใหม่นะคะตัวนี้คือตัวยูโรนะคะ ตัวนี้ใช้แต่ถ้าท่านไหนที่มาเจอมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์มาแล้วนะคะให้ไปใช้ตัว คูน่า เพราะตัวคูน่าเราไปเร่งรากต้นใบเห็นไหมเราไปเร่งรากต้นใบแล้วเราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นิดนึงคือเป็นเปอร์เซ็นต์น้ำยางที่บางท่านมีน้ำยางไม่ถึงสามสิบบางท่านยังไม่ถึงสี่สิบ ช่วงหน้าแล้งที่มียอดอ่อนออกมาเปอร์เซ็นต์จะลงต่ำหมดเลยทุกคนเลยเห็นไหม
ค่ะ
แต่เราเพิ่มน้ำยางไว้ให้สามเปอร์เซ็นต์เพราะถามว่าทำไมเราให้สามเปอร์เซ็นต์ถ้าเราใส่ไปมากเกินโปเตสจะไปทำให้ เปอร์เซ็นต์หนาขึ้นแน่นขึ้นทำให้น้ำยางหนืดไหลออกมาไม่ไม่สมบูรณ์
ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออก
อ่ามันไม่ smooth กันอีกอ่าเราก็ต้องปรับให้ใช้น้อยให้ใช้แต่พอเหมาะพอควรนะคะ
ใส่ประมาณ
อ่าตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้นะคะน้องเหมาะให้ใส่หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบ และบริษัทบริษัทยังผลิตตัวยี่สิบสองศูนย์สามนี้บริษัทเดือนหน้าจะเปลี่ยนมาเป็นยี่สิบสามศูนย์สามเพิ่มมาเป็นห้าสิบกิโลและก็ราคาจะอัพขึ้นไปเป็น
จากสามสิบกิโลเพิ่มเป็นห้าสิบ
เพิ่มห้าสิบกิโลเดือนหน้าได้ใช้กันแน่นอนตัวยี่สิบสองศูนย์สามนะคะแต่ราคาเราก็ต้องอัพตามเกรดของเคมีนะคะตัวนี้เพราะมันเป็นปุ๋ยชนิดพิเศษปุ๋ยพอกนะคะ และถ้าใครใช้ตัวนี้นะคะน้องบอกได้เลยหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบ ฟันธง นะ
ขนาดสามสิบกิโลก็หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบ
แต่นี่ห้าสิบกิโลหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบทีนี้เรามาดูอีกศูนย์นึงคือสิบสองสามศูนย์ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยบำรุงต้นรากใบที่ทุกวันนี้ที่เราใช้กันในสวนยางนะวันนี้ก็ยังส่งกันอยู่เนี่ย สิบสองสามศูนย์บวกด้วยแรกซีก้ามาร์กการปลดปล่อย ถามว่าตัวแร่ซิก้ามาร์กนี้มันดียังไงหนึ่งปลดปล่อยได้ช้าสองทำให้ผนังพืชแข็งแรงเส้นใยเขียวไม่ทำให้เขาเรียกท่อน้ำยางแตกเขาเรียกที่ยางแตกที่ต้นที่มันเหลยเป็นเส้นๆดำๆเห็นไหมนั่นเขาเรียกว่าท่อน้ำยางไม่สมบูรณ์มันแตกก่อนกำหนดที่เราจะตัดออกให้เราใส่ตัวนี้ลงไปเขาจะเสริมสร้างให้ในเส้นใยของต้นได้เราใส่สิบสอง สามศูนย์ตัวนี้ถ้าใส่สิบสอง สามศูนย์ให้ใส่สอง สองไร่ต่อสามกระสอบ เพราะตัวนี้เราไม่ได้มีเพิ่มจุลินทรีย์สิบเจ็ดชนิดเหมือนกับตัวคูน่า ถูกไหมแต่เราเพิ่มตัวแร่ซิก้าเข้าไป ตัวนี้นะคะ อ่า เอาทีนี้ก็มาทีนี้แปลงไหนที่เจอปัญหาที่ น้ำยางไหลดี น้ำยางออกมากเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ยี่สิบกว่าให้เพิ่มตัวข้างหลังลงไปนะคะใช้หกสามหกสะสมห้องครัวเหมือนที่น้องบอกครั้งแรกเมื่อกี้ตัวนี้เป็นพื้นตลาดเลยถ้าใครไม่ได้ใช้ตัวนี้แสดงพืชไม่มีสมบูรณ์แน่นอน
ค่ะ
น้องบอกได้เลยถ้าใครไม่ได้ใช้พืชตัวนี้ไม่ว่าปุ๋ยท้องตลาดหรือปุ๋ยเราถ้าตัวนี้มันไม่ได้สะสมห้องครัวตัวนี้คือสะสมห้องครัวให้ใช้หกสามหกนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนบางคนก็อยากอยากจะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าใส่ก็คือใส่ช่วงที่จังหวะที่เปอร์เซ็นต์ไม่มีเอาเลยแต่น้อง
ใส่รูเบิล
น้องจะไม่ค่อย
แนะนำ
แนะนำถ้าจะแนะนำตัวนี้ให้ใส่ไปพร้อมกับตัวหยวนผสมกันได้
รูเบิลกับยวนผสมกันได้
ผสมกันได้เพราะเขาจะซบซบซบตัวข้างหลังไว้ให้
แล้วถ้าหยวนกับมาเอ่อกับตัวพลังได้ไหมครับผสมกัน
ได้ค่ะ
ใส่ในยาง
ได้ค่ะ
ก็สองสองไร่ต่อสามกระสอบที่น้องบอกไอ้สองสองไร่ต่อสามกระสอบสามารถผสมได้นั่นคือเทคนิคนะคะแต่น้องที่บอกไปครั้งแรกคือผลิตภัณฑ์ที่เราพาไปใช้กับต้นไม้ต้นยางต้นพืชแต่วันนี้น้องพูดถึงต้นยาง
ได้ดี อ่า
อ่าทีนี้พอในเมื่อเรามาเจอตัวนี้พ่อน้องจะไม่พูดต่อไปถึงโปรเตสตัวศูนย์ศูนย์สามห้า ทีนี้น้องจะมาคุยในเรื่องว่าถ้าเราตัดกรีดแล้ว ยางที่เราตัดกรีดมันเจอปัญหาช่วงอ่าเขาเรียก
น้ำยางไม่ไหล
อ่าไม่ใช่ไม่ไหลหนึ่งยางไตนึ่ง
ตาย
สาย
ตายนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
อ่า
อ่าพวกเชื้อราหนึ่งถูกไหม
ได้สองตัว
ทุกทุกอย่างนี่มาจากการตัดกรีดสองเราให้อาหารเขาไม่ครบถ้วน ตอนตัดกรีดเราไม่เติมปุ๋ยให้เขา
ใช่
จะเจอปัญหากับหน้ายางไตนึ่ง
เติมปุ๋ยไม่พอ
เติมปุ๋ยไม่พอมีทุกระบบเลยของของคนไทยตัดตัดสี่เช้าบ้างสามเช้าบ้างตัดผ่าฝนบ้าง
ใช่
ตัดมาก
ตัดบ้างไปบ้างบางทีก็จิ้มน้ำยาเพื่อจะเอา น้ำยางออกมาบ้าง
เร่งก็มี
เร่งก็มีทีนี้น้องมีวิธีช่วย
อ่า
อ่าการดูแลนะคะถ้าเจอปัญหาอย่างนั้นก็คือหนึ่งถ้ายางเขาเรียก ฟูซาเรียมลงคือใบร่วงโดยที่ไม่มีเหตุผลหยิกงอใบเป็นจุดเป็นด่างเหลืองๆตัวเนี้ยให้เอาตัวโครนา ฉีดพ่นทั่วพื้นเลย ทั้งแปลงเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อรา ตัวนี้ถ้าเปรียบเสมือนก็เป็น sniper คือยิงทุกตัวที่มันอยู่ข้างในอะนะคะ
ตัวทำลายตัวทำลาย
ตัวทำลายทุกตัวที่เป็นเชื้อราที่อยู่ข้างใน
ค่ะ
ตัวนี้ฉีดได้ทั้งต้นและก็พื้น
พื้นดิน
พื้นดินนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็ใช้ทดแทนกันได้ ตัวนี้จะสามารถทนแดดได้ ตัวนี้ทนแดดไม่ได้ สามารถหยิบตัวใดตัวหนึ่งไปใช้ได้เลย
ฉีดช่วงไหนครับเช้าเย็น
อ่าที่ถ้าเป็นตัวนี้ฉีดช่วงเช้าได้เพราะทนแดดได้
อ๋อครับ
ตัวนี้ให้ฉีดหลังฝนตก ถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอเราฉีดช่วงนี้เสร็จ เราก็ต้องเพิ่มจุลินทรีย์ขึ้นมา เราก็ให้เอาตัวโครนา ไปฉีดซ้ำอีกหลังจาก สิบวันที่เราฉีดไปแล้ว เราให้ฉีดนี่ฟูเข้าไปอีก เพิ่มเพิ่มเพิ่มจุลินทรีย์ในดินให้แล้ว ทีนี้พอเพิ่มจุลินทรีย์ในดินได้ รากฝอยที่มันมีปัญหาอยู่มันก็สามารถเดินหาอาหารได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวตาก้าจุลินทรีย์สิบสายพันธุ์นะคะ ตัวนี้การผสมน้ำก็คือ ผสมน้ำได้ถึงห้าร้อยลิตร นะคะ
หนึ่งกระป๋อง
หนึ่งกระป๋องผสมน้ำได้ห้าร้อยลิตร ฉีดหน้ายางได้ ฉีดพื้นได้ ถ้าให้ดีขึ้นไปก็คือเวลาเราตัดกรีดเนื้อยางหน้ายางมันบาดถูกไหม เขาเรียกตัดทะลุ
ค่ะ
ให้เพิ่มตัวริงกิตเข้าไปถามว่าริงกิตริงกิตอะมิโนโปรตีนที่ใช้งานได้ทันทีเลย พอเราไปฉีดเอาหน้ายาง หน้ายางที่มันบาดใหม่ๆ เขาสามารถเนื้อยางสามารถเปลือกยางสามารถเดินเข้ามาเชื่อมกันได้ในปีต่อไป ถูกไหม เพราะว่าเวลาเราตัดยางเนี่ยเราจะจับเขาเรียกสามจับสี่จับ เราตัดชิ้นนี้เสร็จไอ้ตัวนี้ฉีดเสร็จ เราก็หน้ายางเราก็ฉีดไว้ ชิ้นหน้าเราก็ไปตัดหน้าใหม่แต่หน้านี้ ขอโทษถ้าเรามีจุลินทรีย์ตัวนี้อยู่ เขาเดินกลับมาได้ ถูกไหม ถ้าไม่ถึงแกนหนักจนเกินไป เขาสามารถเดินหนักลงไปได้
เนื้อหอกเร็ว
อัตราส่วนผสม
สัดสัดส่วนผสมตัวนี้ผสมได้ถึงสองร้อยห้าสิบลิตรต่อหนึ่งเม็ด
หนึ่งเม็ดสองร้อย
ต่อหนึ่งเม็ด ให้แบ่งใช้ได้เลย
แล้วก็ผสมกับตาก้าเท่าไหร่เนาะ
ผสมผสมตะกร้ากับห้าร้อยลิตร อ่ะ
ห้าร้อยลิตรหนึ่งกระป๋อง
ค่ะ หนึ่งกระป๋อง
อ่าค่ะ
อันนี้หนึ่งเม็ด ทาหน้ายางได้ฉีดได้
อันนี้ผสมมันไม่ได้ใช่ไหม
ทานหน้ายางได้
อ่ะตัวตัวนี้สองตัวนี้ผสมกันไม่ได้
อ่า
ผสมน้ำกันได้ลิตรเดียว
คู่กัดคู่กัด
ฮะ
หนึ่งหนึ่งร้อยลิตร
หนึ่งกระป๋องสองร้อยลิตรไอ้นู่นหนึ่งเม็ดเนาะ
แต่นี่มาผสมกันนี้ได้
ค่ะ
อันนี้ผสมไอ้นี้ได้
ได้
แต่นี่กับผสมกับไอ้นี้ได้
ได้
ไอ้นี้ผสมไอ้นี้ได้
คนละตัว ค่ะ
อ่า
แล้วแล้วแล้วถามอีกนิดนึงเพื่อเป็นความรู้ตาก้ากับโกน่านี้ผสมกันแล้วก็ฉีดพร้อมกันได้
ตาก้ากับโครน่านี่ฉีดกันได้ผสมกันได้
ได้ได้
อ่าครับครับ
นะ
ยกเว้นตัวนี้ผสมกันไม่ได้
ครับครับ
ค่ะ
เออจบ
ครับโอเคครับ
ไม่คือถามเพื่อความรู้จะได้แม่นยำกัน
เทคนิคนิดนึง อ่า อ่า เทคนิคนิดนึงว่านี่คือสรุปให้
ค่ะ
สวนยางให้ใส่ตัวหน้าหน้า
หน้าสูง
เป็นหลักสูง แต่ถ้าท่านไหนที่เปอร์เซ็นต์น้ำยางหายไปเยอะ
หน้าหน้าสูง
ให้เพิ่มตัวหลังเข้าไปด้วย
ค่ะ
ถูกไหม
น้ำยางต่ำอ่า
น้ำยางต่ำเปอร์เซ็นต์น้ำยางต่ำลงมา ให้เพิ่มตัวหลังเข้าไปด้วย
ต่ำข้างหลังสูง
ก็คือหกสามหก
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์อะไรทุกอย่าง ให้เลือกระหว่างคูน่ากับ
รัง
ฝรั่ง
แล้วช่วงที่ใส่ระยะช่วงใส่
ช่วงใส่ให้ใส่ในอ่าเขาเรียกอกยาง ให้เพราะยางมันจะเป็นรากฝอย ไปอยู่ไปอยู่ในร่องยาง
ร่อง ถ้าเราหว่าน
ทรงพุ่มอ่ะ
ถ้าเราหว่านอย่างนี้ได้ไหมคะ
และระยะระยะการใส่ล่ะ
หว่าน
สลับกันยังไงคือระยะการใส่เหมือนเหมือนใส่ฟรังใส่ปอนใส่อะไรมันมันใช้สลับกันยังไง
อ่าหนึ่งปีใช้สองครั้ง
อ่า
หน้าฝนกับต้นฝน
ใช้พร้อมกันเลยใช่ไหม
ให้เลือกใช้เอา
เลือกใช้เลย
ค่ะเลือกใช้
เลือกใช้ได้เลยหน้าฝนกับต้นฝน
หน้าฝน
และเวลาหวานมันหวานเหมือนหวานนาข้าว
ว่า
อ่า
หน้าฝนนี้เราเราใช้ฟรังพอต้นฝนเราก็ใช้
หว่านในทุ่ง
อาจไปใช้
อ่าสลับสลับ
สลับ
อ่า
อ่าสลับกันอะไร
กันอ่าก็ดูว่าตอนเนี้ยเปอร์เซ็นต์ของเราหน้าฝนมันเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ค่ะ
เราก็ไปเอาผลิตภัณฑ์ที่จับต้องมาใช้กับ ใช้ให้ถูกพืชถูกจุด นี่คือที่พี่ถามเข้ามานะคะ
ค่ะ
มีใครถามอะไรอีกไหมมีเวลาให้อีกสักหนึ่งนาที
ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะขอขอบคุณผอ.ปราณีนะคะเอากลุ่มนี้
ถ้า ถ้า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 เป็นไปได้นะคะ
มีอะไรสงสัย
พืชทุกตัวนี่ ของที่เป็นสวนยางเนี่ยเขาใช้กับรากฝอย
ครับ
รากแก้วที่เราไปเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่ในโคนต้นอย่างเงี้ยไม่ได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะไม่ถูกวิธี
ราก
ไม่ถูกวิธี
ต้องใช้รากรากฝอยก็ต้องอยู่ ช่องร่องอก
ถูกต้อง
ค่ะถูกต้อง
นั่นคือจะเป็นถูกต้องถูกทุก
ปลายทรงพุ่ม
ค่ะ
ฝ่ายตรงพุ่ม
แสดงว่าต้องใส่ตามแนวยาวแบบนี้
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ไม่ได้ใส่แบบแบบสมพุ่มไม่ใช่แบบนี้
ปกปกติ
ใส่หวานเหมือนวันนะเข้าเลยในร่อง
เกษตรกรจะหว่านใกล้
ค่ะ
ค่ะ
ปกติ
ก็วันนี้น้องก็ต้องขอขอบคุณฐานสวนยางพารานะคะ
ค่ะ
ที่มาให้น้องได้อธิบายหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ตบมือค่ะ
เร็ว
เย้
อ้าวไป